สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผัวแต่งงานกับเพื่อนเมียเห็นว่ารักลูกกลายเป็นแผลใจทั้งชีวิตความจริงถูกเปิดเผยเว็บไซต์ต่างประเทศของเวียดนามรายงานเรื่องราวของชายวัย 42 ปีซึ่งแต่งงานกับภรรยาที่คบหากันมาตั้งแต่สมัยเรียนเธอเป็นคนอ่อนโยนและมีไหวพริบดีคอยดูแลหลายสิ่งหลายอย่างให้เขาทำให้เขารู้สึกมั่นคงและสามารถทำงานได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องที่บ้านแต่จู่ๆชีวิตของเขาก็พลิกผันในวันเกิดของลูกสาวภรรยาของเขาประกาศข่าวดีว่ากำลังมีลูกคนที่สองเขาจัดงานฉลองที่โรงแรมหรูแห่งหนึ่งอย่างมีความสุขโดยภรรยาและลูกสาวออกไปซื้อเค้กวันเกิดแต่จู่ๆลูกสาวของเขาก็โทรศัพท์มาร้องไห้บอกว่าแม่เป็นลมหมดสติข้างถนนเขาจึงรีบไปรับภรรยาพาตัวไปส่งโรงพยาบาลเธอถูกส่งเข้าห้องฉุกเฉินและผ่าตัดนาน 5 ชั่วโมงแต่หลังจากนั้นเกิดโรคแทรกซ้อนทำให้เธอเสียชีวิตใน1 เดือนต่อมาสามีรู้สึกช็อกและเสียใจเพราะภรรยาเคยบ่นว่าปวดหัวแต่ด้วยความที่เขางานยุ่งมากจึงบอกให้เธอรอประมาณครึ่งเดือนหลังเสร็จโปรเจกต์จึงจะพาภรรยาไปหาหมอแต่ก็มาเกิดเรื่องดังกล่าวขึ้นก่อนหลังจากที่ภรรยาของเขาเสียชีวิตเขาได้ใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทรมานในขณะที่ต้องเลี้ยงลูกสาวต่อไปตามลำพังพ่อแม่ของภรรยาก็เข้าใจเขาบอกให้เขาแต่งงานใหม่ได้เพราะปีนี้ลูกสาวก็อายุ6 ขวบแล้วเรื่องส่วนตัวบางอย่างก็ไม่เหมาะที่เขาจะทำให้ลูกๆเห็นแม้หลายๆคนจะแนะนำคนให้รู้จักแต่ตัวเขาเองก็ยังลืมภรรยาไม่ได้เขาจึงได้แต่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานและเลี้ยงลูกไปวันๆเพื่อให้ลืมความเจ็บปวดกระทั่งวันหนึ่งลูกสาวมาพูดเรื่องที่ทำให้เขาตกใจว่าพ่อคะแต่งงานกับนางเหงียนเถอะเธอดีกับหนูมากนางเหงียนอายุ 34 ปีและเป็นเพื่อนสนิทของภรรยาเขาตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัยเธอแต่งงานใกล้ๆกับเขาตอนที่แต่งงานกับภรรยาแต่เธอหย่ากับสามีมาได้3 ปีแล้วเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมีลูกสาวคนหนึ่งเช่นเดียวกันตอนที่ภรรยาของเขายังมีชีวิตทั้งคู่ก็ชอบออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านด้วยกันรวมทั้งไปเที่ยวไปคาเฟ่ในขณะที่ลูกสาวของทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนเล่นด้วยกันหลังจากที่ภรรยาของเขาเสียชีวิตเหงียนก็มักจะมาเยี่ยมพ่อแม่ของภรรยาและดูแลลูกสาวของเขาคำพูดของลูกสาวทำให้เขาฉุกคิดว่าลูกสาวโหยหาความรักจากแม่หลังจากที่ภรรยาเสียชีวิตได้1 ปีในที่สุดเขาจึงตัดสินใจแต่งงานกับเหงียนในตอนแรกเขารู้สึกกังวลเรื่องแม่เลี้ยงกลัวว่าเธอจะรักลูกของเขาไม่เท่ากับลูกของเธอแต่หลายครั้งเขาก็สังเกตว่าเธอดูแลทำหน้าที่แม่ได้ดีเอาใจใส่ทำอาหารโปรดให้ลูกๆเหมือนกันรวมทั้งการดูแลเรื่องอื่นๆเช่นอาบน้ำแต่งตัวพาเขานอนและไปโรงเรียนการแสดงความรักทั้งกอดและหอมแก้มทำให้เขาวางใจและสบายใจ หลังแต่งงานได้ครึ่งปีเหงียนบอกกับเขาว่าตั้งท้องในใจของเขาไม่อยากให้เธอมีลูกอีกเพราะกลัวว่าลูกๆของทั้งคู่จะรู้สึกขาดความรักนอกจากนี้เธอยังบอกเขาอยู่เสมอว่าลูกในท้องเป็นเด็กผู้ชายทำให้ท้ายที่สุดเขาก็ยอมรับและตั้งใจทำงานหาเงินให้มากขึ้นเพื่อมาเลี้ยงครอบครัวแต่สิ่งต่างๆเริ่มพลิกผันเหงียนเปลี่ยนไปหลังจากตั้งท้องเธอไม่ยิ้มแย้มเช่นตอนแรกมักจะหน้าบูดบึ้งไม่อ่อนโยนเหมือนเดิมรวมทั้งไม่ค่อยดูแลลูกๆปล่อยให้ลูกๆดูแลตัวเองตอนแรกเขาคิดว่าเด็กๆซนเกินไปแต่วันหนึ่งหลังจากที่เขากลับมาจากทำงานเขาเห็นเหงียนกำลังเติมนมข้นหวานใส่นมถั่วเหลืองให้ลูกสาวของเขาดื่มทั้งๆที่เธอก็ทราบดีว่าลูกสาวของเขาแพ้นมวัวเหมือนภรรยาเก่าของเขาเขาจึงเข้าใจในทันทีถึงสาเหตุที่ช่วงนี้ลูกสาวของเขามีอาการไม่ค่อยสบายและมักบ่นปวดท้องอยู่บ่อยๆถึงขนาดครูที่โรงเรียนโทรศัพท์มาบอกว่าลูกสาวเข้าห้องน้ำหลายครั้งชายหนุ่มรีบวิ่งไปคว้าแก้วนมออกจากมือของลูกสาวแล้วถามเหงียนว่าทำไมถึงทำแบบนี้ทำเอาเหงียนหน้าซีดเหมือนคนทำผิดแล้วถูกจับได้เมื่อลูกสาวของเขารู้เรื่องเธอก็ไม่พอใจผลักเหงียนจนล้มลงแล้ววิ่งเข้าไปในห้องเหงียนนั่งกอดท้องของตนเองแล้วบ่นว่าเจ็บเขาจึงรีบพาเธอไปโรงพยาบาลแต่กลายเป็นว่าเขาได้ค้นพบความลับที่น่าตกใจอีกเรื่องว่าการตั้งครรภ์ของเธอเป็นแค่การตั้งครรภ์ทิพย์ทำให้เขาตัดสินใจหย่ากับเธอทันทีหลังจากนั้นแต่ก็ยังให้เงินเธอไป300ล้านดองหรือประมาณ 4.45 แสนบาทหลังจากแต่งงานครั้งที่2สิ้นสุดลงทำให้เขากลัวการที่จะหาแม่ใหม่ให้กับลูกสาวและคิดว่าหลังจากนี้เขาควรจะอยู่เป็นโสดเพื่อเลี้ยงดูลูกจนกว่าเธอจะเติบโตขึ้นเพื่อไม่ให้ลูกสาวต้องเจ็บปวดอีกแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากsanookขอบคุณค่ะ